ทุกคนคิดว่างานศิลปะทางด้านฝั่งซ้ายกับงานศิลปะทางด้านฝั่งขวา ฝั่งไหนคืองานออกแบบกราฟิก
เฉลย รูปภาพฝั่งขวาคืองานกราฟิก ทุกคนจะเห็นได้ว่าลักษณะของงานออกแบบกราฟิกจะมุ่งเน้นการสื่อสารด้วยภาพและตัวอักษรผ่านการจัดองค์ประกอบศิลป์อย่างเป็นระบบ ซึ่งนักออกแบบกราฟิกชื่อดังส่วนใหญ่ที่คนจะรู้จักกัน ก็มักจะมาจากต่างประเทศ เช่น คุณยูซากุ คาเมกุระ ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาแห่งกราฟิกดีไซน์ เป็นผู้ออกแบบโปสเตอร์โอลิมปิกปี หนึ่งเก้าหกสี่ และเป็นผู้ออกแบบโลโก้ให้กับบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์ถ่ายภาพอย่างนิคอน มิลตัน เกลเซอร์ นักออกแบบกราฟิกชาวอเมริกัน ผู้ออกแบบโลโก้ I Love New York และคนสุดท้าย พอล แรนด์ นักออกแบบชาวอเมริกัน ผู้ออกแบบโลโก้ให้กับ ไอ บี เอ็ม เอ บี ซี และ ยู พี เอส
แต่รู้หรือเปล่าว่าในประเทศไทยก็ยังมีนักออกแบบกราฟิกชื่อดังที่มีชื่อเสียงทั้งในไทยและต่างประเทศอยู่ด้วยนะ
โอ้ จริงไหม
ใช่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่านักออกแบบกราฟิกชื่อดังในไทยมีใครบ้าง เริ่มจากคนแรก คุณสยามอัตริยะ คุณสยามจบจากคณะครุศาสตร์ที่จุฬา หลังจากจบการศึกษา เขาก็ได้ไปทำงานกับบริษัทออกแบบกราฟิก และผลิตภัณฑ์สัญชาติไทยระดับตำนานอย่างเช่น โพพากันดา แต่พอเข้ามาทำงานสักระยะ เขากลับพบว่าไม่มีใครพูดถึงงานของเขาอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมา เขาจึงเปลี่ยนวิธีคิด หันมาทำงานที่แตกต่างไปจากคนอื่นๆ โดยถือคติว่าใครทำแบบไหน เราจะไม่ทำแบบนั้น จึงลาออกมา และเข้ามาทำงานในฐานะ Design Director ร่วมกับวิเชียรโต ที่บริษัท Pink Blue Black and Orange และได้มีโอกาสร่วมงานกับสสวท ในการออกแบบปกหนังสือเรียนสี่วิชาหลักของสสวท ที่หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นหรือเคยได้ใช้กันในช่วงหนึ่ง เพราะสไตล์งานที่สนุกสนาน มีสีที่ฉูดฉาดที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ที่แข็งแรง ทำให้กลายเป็นหนังสือที่มีความน่าอ่านมากขึ้น และอีกผลงานที่โดดเด่น คืองานออกแบบ key visual ให้กับงานหนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีไอเดียมาจากการตั้งคำถามว่างานนี้คุยกับใคร และเราจะทำยังไงให้คนอ่านรู้สึกว่างานนี้เป็นของคนทุกกลุ่ม จึงกลายมาเป็น key visual ทั้งหมด ยี่สิบสอง แบบ และรูปภาพ ยี่สิบสอง รูปที่มาจากหมวดหมู่หนังสือทั้งหมด จากประสบการณ์และสไตล์งานที่มีความโดดเด่นและสนุกสนาน คุณสยามจึงถูกจัดอันดับให้เป็นกราฟิกดีไซเนอร์อันดับที่ หกสิบเก้า ของโลก โดย A Design Award and Competition ซึ่งถือเป็นงานประกวดรางวัลออกแบบที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง และเขาก็ยังเป็นหนึ่งในสองนักออกแบบคนแรกของไทย ที่ได้เข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มนักออกแบบระดับโลกอย่าง Alliance Graphique International ตามคำชักชวนจากเคนยาฮาระ นักออกแบบชั้นนำและ Art Director ที่มูจิ และยังเพิ่งได้รับรางวัลดีมาร์คในสาขากราฟิกดีไซน์อีกด้วย
คนที่สอง คุณไพโรจน์ ธีรประภา หรือที่รู้จักกันในชื่อโรจน์สยามรวย จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากคณะมัณฑนศิลป์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร คุณไพโรจน์เริ่มทำงานกราฟิกที่บริษัทออกแบบกราฟิกรุ่นบุกเบิกที่ชื่อ สามหน่อ ก่อนจะย้ายไปสั่งสมประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีในตำแหน่ง Art Director ของเอเจนซี่โฆษณา แต่ต่อมาก็ได้ลาออกจากการเป็นพนักงานประจำ ไปเปิดร้านขายของที่ระลึก และเสื้อยืดในนามสยามรวย คุณไพโรจน์ได้สั่งสมความชื่นชอบตัวอักษรมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะเริ่มทำ Lettering Design ให้กับภาพยนตร์ไทยหลากหลายเรื่อง เช่น ฟ้าทะลายโจร สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งผลจากการทำ Lettering Design ทำให้คุณไพโรจน์ได้ต่อยอดมาเป็นฟอนต์ฟ้าทะลายโจร หรือฟอนต์โจรกลับใจ และในปัจจุบัน คุณไพโรจน์ก็ได้ขับเคลื่อนงานออกแบบกราฟิก จากการบรรยายในนามของกลุ่มเซียมไลท์ที่นำเสนอแบบไทยและอัตลักษณ์ ให้ออกมาในรูปแบบของงานออกแบบกราฟิกสไตล์ย้อนยุค เพื่อเล่าถึงตัวตนของพื้นที่นั้นๆ โดยการนำลวดลายที่พบจากสภาพแวดล้อม ที่ได้ไปสำรวจเอามาทำเป็นเวกเตอร์ หรือว่า clip art และนำไปใช้บนสิ่งของต่างๆ เพื่อนำไปจำหน่ายเป็นของที่ระลึก ในแบบไม่ซ้ำกับจังหวัดอื่นๆ รวมไปถึงเป็นผู้ก่อตั้งเซียมไทยสำนักออกแบบตัวพิมพ์ที่จำหน่ายฟอนต์โดยคำนึงถึงนักศึกษาและฟรีแลนซ์ที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน ให้มีโอกาสใช้ฟอนต์ที่ถูกลิขสิทธิ์ จากประสบการณ์และผลงานมากมายทำให้คุณไพโรจน์ได้รับรางวัลศิลปินศิลปาธร สาขาเลขศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรางวัลนักออกแบบเกียรติยศ สาขากราฟิกดีไซเนอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คนถัดไปคือคุณป๊อปอังกูล หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของพยัญชนะ เขาเลือกเรียนสายอาชีพที่มหาวิทยาลัยเพาะช่าง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ก่อนที่จะไปศึกษาต่อที่สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จากคำแนะนำของญาติที่อยากให้เรียนออกแบบมากกว่าจิตรกรรม เพราะมองว่าการเรียนออกแบบสามารถมีทางเลือกในการประกอบอาชีพได้มากกว่า ซึ่งสาขาที่คุณป๊อปเลือกเรียนนั้น มุ่งเน้นไปในด้านของการออกแบบผลิตภัณฑ์ และสร้างเป็นชิ้นงานจริงขึ้นมา ในช่วงใกล้จบหลักสูตร เขาต้องสร้างชิ้นงานจริงๆขึ้นมา คุณป๊อปได้สร้างชิ้นงานที่มีความแปลกใหม่ มากกว่าของที่จะเป็นของใช้ทั่วไป โดยนำพยัญชนะไทยมาออกแบบเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยง ระหว่างพยัญชนะไทยและรูปแบบของผลิตภัณฑ์ เช่น ถอถุงกับกระเป๋าสะพายข้าง ภาพกราฟิกแรกเริ่มต้นด้วยกอไก่ คุณป๊อปนำมาสเก็ตครั้งแล้วครั้งเล่า ดีไซน์ใหม่วนไปอยู่หลายรอบ จนได้เป็นรูปกอไก่ที่มีหงอนมีเหนียง ที่ดูทีเดียวก็รู้ว่าเป็นหัวไก่ ตามมาด้วยขอไข่ที่พยายามวาดให้เป็นโค้งมนเป็นทรงไข่ และตัวอื่นๆจนครบตาราง ทำให้คุณป๊อปอังกูลได้รับรางวัล D-Mark Award ในปี สองพันยี่สิบสอง จากผลงานชุดตัวอักษรไทยและกรุงเทพมหานคร และเพิ่งได้รับ Golden Pin Design Award สองพันยี่สิบห้า สาขา Communication Design จากผลงาน Craftsman Rosary
คนสุดท้าย คุณใหม่มลิตาส่งเสริม คุณใหม่จบการศึกษามาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาควิชานฤมิตศิลป์ สาขาเลขศิลป์ งานของคุณใหม่มีความโดดเด่นในเรื่องไทโปกราฟี และการจัดวางตัวอักษร เป็นลักษณะกราฟิกที่เรียบง่าย และเป็นเอกลักษณ์ คุณใหม่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังโปสเตอร์นิทรรศการหลายชิ้นของหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นผู้ออกแบบปกหนังสือให้สำนักพิมพ์อิสระหลายเจ้าในปี สองพันสิบเก้า ออกแบบโปสเตอร์ภาพยนตร์ วี อาร์ และ Artist Book รวมถึงมีนิทรรศการแสดงผลงานของตัวเอง หลายครั้งที่คุณใหม่ออกแบบฟอนต์เอง และงานที่มีเพียงแค่ตัวอักษรใหญ่ ก็สะกดคนดูได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียว คุณใหม่มองว่าการทำงานซ้ำๆในสิ่งที่ชอบและเป็นตัวเองคือหนทางสู่งานที่ดีและเป็นที่จดจำอีกด้วย จากลักษณะของงานที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้คุณใหม่ได้รับรางวัล Emerging Designers Award สาขากราฟิกดีไซน์จากเวที Designer of the Year สองพันสิบเก้า ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Monocle และ Design สามร้อยหกสิบ องศา และล่าสุดยังเป็นสมาชิกของ เอ จี ไอ กลุ่มรวมนักออกแบบกราฟิกระดับโลกที่ปัจจุบันมีคนไทยเป็นสมาชิกไม่ถึง สิบ คนด้วยซ้ำ
โห สุดยอดเลยอะ ฟังแล้วอยากทำกราฟิกเลย นักออกแบบกราฟิกในไทยเนี่ย ก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะเนี่ย แต่ละคนสุดยอดมากเลยอ่ะ
ก่อนจากกันวันนี้เราขอเสนอประโยคสั้นๆสร้างแรงบันดาลใจ ทุกคนเอามือขวาทาบอกซ้าย แล้วพูดพร้อมกับพวกเราว่า ฉันจะเป็นนักออกแบบที่ดีให้ได้เล
ฉันจะเป็นนักออกแบบที่ดีให้ได้เล
ย
ย